ไปพี่น้องผมกับอีสานบ้านข่อยเอง เฮาไปลุยตลาดกัน สิได้หยังกินโอ้ยมื้อนี้แม่ปิงปองมาสินงามๆงุ้ยข่อยอยากจุ ฮะ ยำสี่ไม้ยำฟรีทุกอย่างสิบบาทหมาล่าพี่น้อง แม่ปิงปองโอ้ยอยากจุเด้
แล้วล่ะบ่หน้า
แล้วแล้วแล้วตาโดนแล้ว
จุบ่ทันได้อย่าเพึ่งจุ
ข่อยว่า
ให้อากาศมันดีก่อน
ข่อยลงทุนไปเจ็ดสอบข่อยได้ขึ้นมาสิบสี่สอบ
เอาก็ดีตัว
ดีตัวเดียวเลย
สอบ เนาะ
เฮ็ดหน้าหก
ไถค่าบ้านเนี่ยบ้านนี่
เฮ็ดเฮ็ดหน้าหกไร
เออ
ได้เข้าสิบสี่สอบ
ก็เลยหน่อย มันน้ำเหยียบบ่
พอบ่พอบ่ไปหัวซ่ามันเลย บ่แม่นน้ำแล้วมันบ่มีน้ำครับมันบ่มีน้ำ บ่ไปหัวซ่ามัน โอ้ยหมูเป็นตะกินพี่น้อง ไป เฮาลุยเข้าไป เฮาลุยเข้าไป ไปพี่น้องนี่ เอ่อบู๊ยเจียวแม่ อยากอยู่เอาซะเถอะเว้ย
เออ
ยี่สิบห้าแมงดากับแมงดาซื่อๆราคาเท่ากันบ่เด่นคือกันเบิดบ่นี่
อืม อันนี้แมงดา อันบ่ได้เขียนนั่นจังบ่มีแมงดา
เอา
อันใด
จ่ายไหมเท่า
บ่เกี่ยวกูเด้อ
อยากกินน่ะ
กูขายอย่างเดียวกูอยากได้เงิน ไปแถมมันก็เอาไปให้ยายโลด เงินมึงนะ ยายแล้วสิจมให้กู
ไป โอ้ปลาอ้าปลาพะงาบพะงาบอยู่พี่น้อง
เอาแน่ สดบ้าจะวะ
สดบ่ซั่น
สิเฮ็ดให้พ่อ
เบิ่งบอกเบิ่งบ่งบอกถึงความว่าสดคักบ่พี่น้อง นี่
สองโตน่ะเอาไปเลือดเก้าสิบห้าบาท
โอ้
ต้องโตหาสิบพออยู่ดิ
ไป
สองโตหาสิบไปหาเอาซะ
ไปไปโดดช้างกูบอก
เขาบอกว่าหา
ไป
เตะตัวเอาไปเลย ก็ได้แล้ว
เฮาสิปักหลักอยู่ตลาดลาบมื้อนี้ เฮาสิปักหลักอยู่ตลาดลาบมองเดียวเลย เอาชั่วโมงหนึ่งว่าพี่น้อง
อันผู้ดำดำหัวยีๆจังหน่อย
จำนวนเงินระบุผู้สแกน
โอ้ยเป็นตับตัวนี้ตับมาเล่นตับ เล่นตับเล่นไปกับ
อืม
ไปกับตายที่เขา
ซื้อยังกินบ่พอ ไปไปท่าฝุ่นก่อน ในยังคุณหมอ เรือไปเฮ็ดซีนหลอดเนาะครับเนาะ เนี่ยไปเฮ็ดซีนหลอด โอ้ยลำใหญ่
ยูทูบ
ครับผมโอ้ยหมู อ่ะ อุ้ยกุ้งขัว ขัวกุ้งเห็นเห็นพี่น้องเอาไปตำแจ่วนี่สุดยอดเด้นี่ หนูก็มีมื้อนี้โอ้ย หนูก็มีพี่น้องผมมีหนู แปดสิบเก้าสิบ ครับพี่น้อง ข้าวโพดหวานๆ
เอาแต่ไรแนวที่
หมูย่าง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
เฮ้ยบุมี
โอ้
มึงก็ไปเอาเขาที่ว่ามันบอกว่าว่าเกี่ยวเด้อก็อ่อน ที่บ้านที่บ้าน
วะใด
ที่บ้านลูกมันบ่น่าพี่เกิน
หอยค่ะ
เอามันเป็นบ้าซั่นบ่
เก้าบาทค่ะ
เอาไอ้ขี้เมาเนี่ยมึง
อ๋อมันเมาอ่ะมักเมาเหรอ บัดเทียมันสิเกี่ยวอีกจักหน่อยให้มันซะก่อนของมึงบ่นี่
ของเพิ่นนั่นล่ะ
อุ้ยบักบวบอ่ะ อยากได้บักบวบพี่น้องบักเขียคืน
เลี้ยวเลี้ยวอย่าไป
ปลาปลาหมู
ไปตลาดตัวที่ไปซี่อยู่บ่ อันนี้กินน้ำพริกกะปิไหม
พริกกะปิพี่น้อง
สิบบาท
ปานได้ฟรี
ไตปลาสามสิบแกงส้มสามสิบค่ะ
ไตปลาแกงส้มสามสิบ อ่าพี่น้อง อ่าโอ้มาละสิบบาทปานได้ฟรี
จ้ะมาละขี้นกค่ะ
มาละขี้นก สมผักแฟน เนี่ยเขาผักแฟนพี่น้องบ่แม่น บ่แม่นผักบัวเด้อเบิ่งดีๆ อืม อืม
อันนี้บักข้อแล้วค่ะบักข้อ
อืม โอ้ ลวกเนาะผักขม
เออลวก
ผักขม ลวก
เออเอาเนี่ย
กินแซ่บๆผักผักเราคือมีคืองามครับผักเรา กอยพี่น้องผมกอยก็มี
บางมีซื้อหน่อไม้ไปกินเนี่ย
โอ้หน่อไม้คุณแม่
หน่อไม้ต้มมัดละสิบบาท
เป็น เป็นแหนงโอ้ยปานได้ฟรี
แมน
สิบบาทนะเนี่ย
แมน
โอ้ย
เอาไปกินกับป่นเนี่ย
ซื้อป่นอีกสิบบาทหน่อไม้สิบแล้วแรง อ๋อ อืม แล้วแรงเลยพี่น้องมีเงินเศร้าบาท อันนี้จังเขาเอิ้นว่าปลาอ่า ปลารากกล้วย เห็นบ่พี่น้อง เอายากดินี่
มันอืดดอกมันบ่ค่อยติด
ก็ หาเฮ็ดกินยากพี่น้อง บ่เป็นปลาซิวเด้ปลาหากล้วยหากินยาก อ่า
ไปเอาไปทอด
ทอดปลาหมู ปลาหมูอีก นี่เจ้คนนี้นี่บ้าวมีบอกเลยมีครูอาทิตย์พี่น้อง จักเราไปหายังไงมีมนต์เลยบ่นี่ ใส่เวทมนต์เอื้อนเอาบ่เจ้าค่อยถามแน่นี่ แมงซ่อน แมงซ่อนอ่าบ้านบ้ามีเอื้อนกี่ร่อน บ้านบ้ามีเอื้อนกี่ร่อนกับแมงซ่อน นี่ครับนี่ บ่แม่นกี่รอนะครับเด้อ อืม แมงซ่อน ว่าไปกินเนื้อย่างแซ่บบ่แม่ค่ะเพิ่นถาม
ถ้าเฮียพงโหลดล่ะ น้องหนึ่งตัว แซ่บจ้า
นี่เราไปแจก
แซ่บจ้า หาจังไดหาแม่มัน ว้าว ผู้ใหญ่
ผักขมไปใส่ขัวหนู เออ ตั๊กแตน ตั๊กแตนพี่น้องตั๊กแตนปลาตังก้า นี่ นี่เนาะครับเนาะ ปลาตังก้าทอดแล้วก็มีพี่น้องทอดแล้วก็มีนะครับเด้อ แล้วก็เป็นตัวก็มีพี่น้องเอ้ย เอาไป ไปเฮา อุ้ยปูปูปู
โอ้หอยขัวนำ
ปูหอยขัว อืม
ถุงละยี่สิบบาท
ซุปละยี่สิบ
ครับ
ขัวเอาคันคนบ่มี
ว้ายขัวไปแล้ว
คัน ว่ามีพื้นฐานความสามารถพิเศษสิสิบ่สามารถเห็นมันได้มันอยู่ในดิน
เออมันบ่แตกเน่าขัวไปเบิดจังไปพอมันน่ะดาวดินไปเบิดแล้วนะลูกบ่ได้เป็นว่าคือเป็นกบไงดิ
โอ้ ครับ
เขา
เออ
เอาไปถึงน้อง บ่เสียน้ำบอกวันนี้น่ะ ครัวไปใส่ครัว ครัว
อ๋อเราเปิดร้านในย่างมาเย็น
นั่นน่ะ
ขนมยี่สิบบาทพี่น้องยี่สิบบาทปานได้ยังครับ ได้ยังเนี่ย
มีแกงพะแนงมีผัดเผ็ดปลา
โอ้ได้ฮอดพัด ได้พัดได้วี่
มันห่อนมันห่อน
ครับแม่นอยู่สองสามหมื่นมันนี่ฮ้อนโอ้ย ย่ำเป็นไปกินครับพี่น้องเอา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 ขายกันต่อไปขายกันต่อไป ขายกันต่อไป
กุ้ยช่ายจ้า ของหวานถุงละสิบบาทจ้า
กุ้ยช่ายของหวาน
สองถุงสิบบาท
อุ้ยกบ ผู้มาก เดี๋ยวเฮาสิไป ร้านลูกพี่ใหญ่ปุ๊บเฮากะ ไปโค้งอยู่ร้านลาบ มาหาลูกพี่ใหญ่ ขึ้นฮอดสันนิเดี๋ยวนี้ คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิม ครับเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อฝุ่นไข่ปิ้งอ่ะใส่ใหญ่ๆเลย ใส่ใหญ่ๆเลย เฮาสิไปใส่ต่อกันดี เฮาสิไปใส่ต่อกันดี เฮ้ยเจได้ยัง
กินง่ายๆนั่น
ขาหมู
แม่น
โอ้เป็นตาแซ่บแต่ว่า ขาหมูพี่น้องเปียๆดีๆเลย
ย่าง
โจะ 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 โจะ
ทางกาแฟบ่
ขนมครกแซ่บๆพี่น้อง เบอร์ก็มีเด้อครับเด้อนี่อืม
เจ้าเดิม
หอม ไข่เต่าเจ้าเก่า ไข่เต่าเจ้าเก่าแต่ว่าทอดใหม่ๆ
ซิมได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ งามบ่พี่น้องงามแล้วแซ่บพร้อมเด้เบิ่ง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  อ่าเห็นว่าพี่น้อง ลีลาการขยโยกว่าธรรมดา <laughs> ลีลาการขยโยกการเขย่าว่าธรรมดาพี่น้องผม
ให้เรียกสุดๆเลยเอาผักบ้านผักสวนนั่นล่ะเด้อย่างมาเด้อ
ครับผม อ่ะ พักเพิ่นโอ้ยตะการตาพี่น้อง ขึ้นแล้วนั่นเดี๋ยวซูมให้เบิ่งเพิ่นสิว่าบ่ ขึ้นแล้วครับ สสสนูขาดบ่คือจังไดนั่น สนูขาดบ่พี่น้องนี่เดี๋ยวเบิ่ง แม่นบ่พี่น้องสนูขาดบ่ เอาไปพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าด้วยครับตามคำเรียกร้องของเฮาคือเก่า โอ้โอ้โอ้ท่านลาบอยู่ คนเข้าไปแม่ก่อน โอ้ยทายผิดหมองขวางเพิ่นทั่วทาง ไปทางพูดไปเป็นปุ้งเงิน อย่างอันตรายกว่านี้เราว่าเอานี่แล้วจ้ะ
เอาเผ็ดบ่
เบิ่ง ลาบจักจานพี่น้อง จากแม่กรเจ้าเดิมเจ้าเก่าของเฮา แหงขายแหงดี ขายดิบแค่นี้แล้วเขาว่าขายดิบขายดี ของแท้ซีนดิบแล้วก็ขายดีพร้อม โอ้ พี่น้องผม เป็นตะกินเป็นตะกิน
เอามันไปกับลาบบ่ค่ะ
โดยมากคันนี่แล้วคุยแตะมันล่ะครับก่อน พูดนะ เออพี่น้อง บ่ธรรมดาเอา ไปเข้าบ้านพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม เบิ่งบ่จบเพิ่นสิว่าอีกละเบิ่งให้มันจบแนวว่าซั่น เอามาจากโลแม่ก่อนมื้อนี้สิบ
วันนี้จ้ะ
เอามาสิบกิโลเหลืออยู่ซ้ำนั่นก็สิประมาณ โลกว่าๆเหลืออยู่โลกว่าๆเด้อพี่น้องเด้อ ซ่าเบิดเสียใจ
เอาต้มมันบ่ กอดๆมันบ่ เนื้อบ่ เนื้อก็เตรียมน้อยจักหน่อยเนาะ เพื่ออยู่ดอก ข่อยบ่มัก มันไม่ได้
บ่ปรุงดอกเขาเที่ยว
เอาแก้วเนาะ เอาน้ำเยอะๆ
เจ้าพี่น้องผม